เปิดภาพเวียร์ ศุกลวัฒน์หายหน้าไปหลายวัน ลุคนี้เท่กร้าวใจเวอร์ พระเอกมาดเท่อย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศยังคงอยู่ในช่วงพักกายพักใจ หลังก่อนหน้านี้บินไปทำงานถ่ายหนัง ถึงประเทศออสเตรเลีย นานกว่า 3 เดือน ซึ่งเป็นการร่วมงานกับผู้กำกับชื่อดัง อย่างรอน โฮเวิร์ด ในภาพยนตร์ฮอลลีวูดเรื่อง 13 Lives ที่ถอดเรื่องราวมาจากเหตุการณ์จริง ในประเทศที่เกิดขึ้นที่ขุนน้ำนางนอน จังหวัดเชียงราย ซึ่งด้านแฟนๆ ก็บ่นคิดถึงหนุ่มเวียร์กันใหญ่ เพราะเจ้าตัวไม่มีความเคลื่อนไหวผ่านโซเชียลมีเดีย แต่ล่าสุดก็มีการเผยภาพหนุ่มเวียร์ มาในลุคสมัยเสื้อยืดกางเกงขาสั้น หนีบรองเท้าแตะ ยืนคู่รถสุดเท่คันหนึ่ง ซึ่งแฟนๆ มีการคาดเดาว่านี่คือรถคันใหม่ของเจ้าตัว ซึ่งเอาละค่ะ จะใช่หรือไม่อย่างไร ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปแล้วล่ะค่ะ